สวัสดีค่ะ มาที่ทำงานพี่น้อง เห็นนี่ยังบ่ค่ะ นอนเพิ่นอากาศมันเย็นนะคะแล้วฝนตกไปปล่อยๆเพิ่นเนี่ยพี่น้อง เปิ้นเป็ด นอนอาบ นอน นอนเล่นกันอยู่บนสะพานนี่ นู่น ห่านหงหงขาวสองตัว ดำพุดดำว่ายหั่น บรรยากาศพี่น้อง พาดูชมบรรยากาศ โอ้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 ไปไหนละ อือถ่ายบ่ทัน เบิ้นบินขึ้นบนสะพาน ถ่ายบ่ทันนะ งามหมดละพี่น้อง วันนี้วันพฤหัสยายปามาทำงานเด้อพี่น้องเด้อ พอดีมาแล้วเจอนี่นะเห็นสวยก็เลยเดิน ฝนก็สอๆด้วยเนี่ย เขาจะอยู่รวมกันนี่แหละ อุ่นตัวขาว กงโดกกงโด่งอุ่นดำว่าย งามคักงามแน่ บรรยากาศ อ่าพระอาทิตย์ขึ้น พระอาทิตย์เห็นอยู่หั่น ใบไม้ใบต้นไม้ใบไม้บนเขาเริ่มเปลี่ยนสีแล้วฮะพี่น้อง เห็นบ่ค่ะ บรรยากาศแม่น้ำ Traunkirchen ตรงนู้น Traunkirchen อวสที่เห็นไกลๆอะพี่น้อง Traunkirchen Traunkirchen อวส ตรงนี้คือ Traunkirchen เฉยๆ ต้นไม้เริ่มเปลี่ยนสีใบไม้เริ่มเปลี่ยนสี ถ่ายให้ชมปุ่นนะ ดูใบไม้ที่ทำงานยายปลาสีทองอร่ามอ่ะใครอยากได้ทองมาเอาเด้อพี่น้องปุ่นนะ ทองอระอร่ามเลยอยู่ที่ เป็นเต็มต้นเลยฮะทองอะ สีทองอะ ที่ทำงานจ้ะ มันงามได้พี่น้องแต่มันเย็นได้พี่น้อง ถ่ายให้ชม บรรยากาศ